กำลังสิไปซื้อแนวกินแลงจ้า บรรยากาศดีแฮงพุ้นนะ บ่ฮ้อนเด้ ตอนนี้ 5 โมงแลง แดดกำลังแดดร่มลมตก มาซื้อแนวไปเฮ็ดกินแลงจ้า ผักมีสี่ใบหลายคัก หนังก็มีเด้อจ้า นี่มัดละ 10 บาท นี่หนัง หนังต้มแล้วก็มีจ้า ผักขี้เหล็กก็มี แกงใส่หนัง ผักแป้นผักหยังหมู่นี้ 10 บาทเบิดเด้อจ้า นี่ผักขา ผักบั่ว ผักอิหยัง 10 บาทเบิด บักหุ่งก็ 10 บาท ตะไคร้ ผักบุ้งก็ 10 บาท ใบกะเพรา ใบอีตู่หมู่นี้ 5 บาทจ้า นี่บักม่วงก็มี เห็ดเข็ม 13 บาทจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ 20 บาท นี่ว่าผลหน่อไม้คือเก่า วนกลับมาเอาหน่อไม้เหมือนเดิมจ้า มะเขือ 20 บาท มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดซุปเห็ดจ้า ซุปเห็ดเข็ม นี่เห็ดเข็ม อันนี้ 13 บาท ห่อละ 13 บาท เฮาก็สิตัดเป็นชิ้นสามส่วนจั่งซี้จ้า เวลากินมันจั่งสิง่าย นี่เฮ็ดเป็นสามส่วนจั่งซี้เลย หนึ่ง สอง นี่ก็ปาดหนึ่ง สอง จั่งซี้ก็นะ แล้วมีซุปยอดไม้ นี่กินกับบักเขืออ่อนๆ นี่จ้ะ เขืออ่อนๆ เลย แซ่บ เรียบร้อยจ้า
ใช่ ใช่อันนั้น
ฮัลโหล ฮัลโหล มาแล้วจ้า มาเฮ็ดแนวกินแลงคือเก่า ประเภทเห็ดนี่ก็มักแฮงจ้า มื้อนี้สิมาซุปเห็ดเข็มทองใส่ปลาทู คิดอยากอิหยังก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปคิดหยังหลายจ้า มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะจ้า เด็กน้อยก็สิอีกอากแหน่จักหน่อยมื้อนี้ วุ่นวายนิดนึงจ้า จั่งใดก็เฮ็ดแนวกินแลงกินคือเก่า เห็ดเข็มทองนี่เฮาสิตัดเป็นสามส่วนเนาะจ้า ให้มันเป็นชิ้น ชิ้นความยาวประมาณนิ้วหนึ่งเนาะจ้า มันจั่งกินง่าย แซ่บเด้อจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บแซ่บ อันนี้สองห่อก็แค่ 26 บาทเอง ก็กินได้เบิดเฮือนเนาะจ้า บัดนี้ก็ซุปใส่ปลาทูนำ มันสิได้นัวๆ เนาะจ้า มันสิได้เข้มข้นพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ติ ไม่เข้มข้นเราไม่นอน พระธาตุนาดูน ศูนย์รวมจิตใจ น้ำดูนใสศักดิ์สิทธิ์ วิจิตรสวนวลัยรุกขเวช เขตปางกู่สันตรัตน์คู่เมือง ลือเรื่องอารยธรรมจำปาสี สวัสดีค่ะพี่น้อง ที่บอกมานี่ก็คือคำขวัญอำเภอนาดูนของเฮาเองจ้า บ่มีหยังหลายจ้า แค่สิบอกว่า อีหล่าอยู่อำเภอนาดูนเด้อ มาเยี่ยมมายามกันได้จ้า นาดูนของเฮาสิมีงานประจำปีทุกปีเด้อจ้า เดือนกุมภามีนา อย่าลืมมาเที่ยวเด้อ